สวัสดีค่ะ อีฟจาก Star Guidance Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านไพ่ทำนายดวงประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภนะ หรือว่าระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายนนะคะ ก็ วันนี้เพิ่งวันที่ 2 นะ ก็ยังทันอยู่นะ เพิ่งผ่านเดือนพฤศจิกาไปแค่ 2 วันเองนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าที่เหลือหลังจากนี้นะ <laughs> ภายในเดือนนี้เราจะเจออะไรกันบ้าง อีฟพยายามเร่งทำให้อยู่นะ พยายามจะไม่ให้เกินวันที่ 15 หมายถึงว่าราศีสุดท้ายนะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันเพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลานะ ชาวลัคนาราศีพฤษภเป็นไงบ้าง ก่อนอื่นบอกก่อนเลยนะ คือมีเพื่อนอะเคย give feedback ว่าไม่ชอบวิธีการอ่านของอีฟเลย เพราะว่ามันจริงเกินไป แล้วก็ทำให้รู้สึกบั่นทอนจิตใจอะไรแบบนี้ อีฟไม่อยากอ่านแล้วให้เพื่อนๆรู้สึกแบบนั้นนะคะ อยากให้มีกำลังใจมากกว่า แต่ว่าอีฟก็ไม่สามารถที่จะอ่านอวยดวงอะ <laughs> เข้าใจไหม ถ้าสมมติมันไม่ดีก็ต้องอ่านไปไม่ดี เพื่อให้เราได้เตรียมตัวเตรียมใจนะ แต่มันอาจจะขึ้นอยู่กับคำพูดของหมอดูเองก็ได้บางทีอย่างเงี้ยค่ะ บางประสบการณ์อีฟก็ยังไม่เคยเจอนะ ก็อาจจะ ไม่เขาเรียกว่าอะไรเหมือนอาจจะเป็นการถ่ายทอดคำพูดอะที่ไม่ดีพอ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันดีๆก็เก็บไว้ ส่วนอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยก็อย่าเก็บไปใส่ใจ อย่าเก็บไปคิดมากนะ มันอาจจะไม่ใช่ดวงของเราจริงๆก็ได้ เพราะอันนี้เป็นการทำนายแบบภาพรวมใช่ไหมคะ ก็อย่าไปใส่ใจมากนะ อะไรที่ดีก็เก็บไว้ ที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้กับคลิปนี้ไปเลยนะคะ หรือบางคนถ้าไหวนะ ก็อาจจะเอาคำที่มันไม่ดีตรงเนี้ยไปเขาเรียกว่าอะไรอะ ไปตั้ง เขาเรียกเหมือนตั้งรับเนาะ เตรียมรับมือกับสิ่งที่กำลังจะพบเจอแบบนี้ก็ได้นะคะ ไม่อยากให้ฟังแล้วรู้สึกแบบโหไม่ดีเลยดวงเดือนนี้แย่เลยอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวไม่อยากให้ไม่มีกำลังใจนะคะ อ่ะ ทีนี้มาเริ่มกันที่พูดแบบนี้ไว้ก่อนเนี่ย ก็คือพอเห็นไพ่ตัวตนออกมาเนี่ยก็เป็น5เหรียญเลย 5เหรียญเนี่ยก็แปลได้หลายอย่างนะ ในเรื่องสุขภาพเดือนนี้อาจจะระวังไว้หน่อย ปกติจะไม่ค่อยทักเรื่องสุขภาพนะ แต่ว่ามันขึ้นมาแบบนี้ก็อาจจะอยากให้ระมัดระวังหน่อยนะคะ ไพ่5เหรียญเนี่ยถามว่าโรคร้ายแรงไหมไม่ มันก็จะเป็นเรื่องไข้หวัด ภูมิแพ้หรืออะไรอะ เจ็บป่วยออดๆแอดๆอะ ไอ้คำว่าออดๆแอดๆอะมันก็มาได้หลายโรคนึกออกไหม บางคนแพ้อากาศ บางคนเป็นหวัด บางคนปวดเนื้อเมื่อยตัวปวดท้องเป็นนู่นเป็นนี่แบบจุกจิกอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ได้สุขภาพไม่พร้อม ทีนี้การงานเราก็ทำได้ไม่เต็มที่ถูกไหม เพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลสุขภาพให้ดี บางคนอาจจะเป็นเรื่องของความรู้สึกด้วย รู้สึกเหงา รู้สึกขาด รู้สึกแบบอยากได้ใครสักคนมาเติมเต็มแบบนี้ก็ได้นะ ถ้าเป็นในเรื่องความรักนะคะ จะออกแนวแบบน้อยใจเหงาๆ ดูเปล่าเปลี่ยวหน่อยแบบนี้ก็ได้ อีกอย่างนึงนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินก่อนเนาะ อ่านทั่วๆไปเนี่ย อีฟมองว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี้ยเหมือนเรารอคอยโอกาสอะ เราต้องการให้ใครสักคนอาจจะเป็นคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นทั้งคุณพ่อคุณแม่ก็ได้คนในครอบครัวหรือว่าเพื่อนร่วมงานในสังคมการทำงานเนี่ย อยากให้เขาหยิบยื่นโอกาสให้เรา อยากให้เขาช่วยเหลือเรา อยากให้เขาป้อนโอกาสป้อนอะไรให้เราอะ โดยที่เราดูเหมือนกับไม่ค่อยขวนขวายสักเท่าไหร่นะคะ ในอดีตที่ผ่านมาอีฟเห็นไพ่ของคนที่มีความหยิ่ง มีอีโก้ มีความพราวใน อำนาจบารมีที่ตัวเองมีอย่างเงี้ยนะ หรือว่าในจุดที่ตัวเองเป็นอยู่จนอาจจะเหลิงต้องใช้คำว่าอาจจะเหลิงแบบนี้ก็ได้ แล้วรอคอยโอกาสให้คนหยิบยื่นมาให้เสมอเข้าใจไหมคืออธิบายว่าอะไรได้บ้างล่ะ เหมือนบางทีเนี่ยเรากระตือรือร้นหรือไขว่คว้าหาเองได้ แต่เราก็ไม่ทำอ่ะ รอให้หัวหน้าหรือเจ้านายป้อนให้เราบอกเราว่าต้องทำแบบนี้แบบนี้คือไม่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์อะไรเลยบางทีก็เป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ มันทำให้ทุกๆอย่างเนี่ยมันอืดมันเอื่อยเกินไปนะแล้วก็แนวโน้มในอนาคตเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีปัญหาบางอย่างเนี่ยพุ่งเข้ามาอย่างที่เราไม่ทันตั้งตัว มันอาจจะเป็นทั้งเรื่องของการเปลี่ยนแปลงบางอย่างบางคนเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของ ขอโทษค่ะหน้าที่ตำแหน่งก็ได้ เปลี่ยนในเรื่องขององค์กรก็ได้นะมันมีเหตุการณ์เข้ามาแทรกซึ่งอาจจะทำให้เราหงุดหงิดจุกจิกใจเพราะมันเป็น5ไม้5ไม้แปลว่าความขัดแย้งความไม่ลงตัวความไม่ลงรอยแบบนี้ก็ได้ค่ะอาจจะเกิดจากความที่เราดูเหมือน เขาเรียกอะไรรอไอการรอคอยโอกาสบางทีมันดูกลายเป็นเหมือนไม่กระตือรือร้นก็ได้นะอาจจะทำให้ผิดใจกับเพื่อนร่วมงานแบบนี้ก็ได้ค่ะแล้วเราก็จะรู้สึกอึดอัดรู้สึกกดดัน นะคะรู้สึกว่ามันไม่มีทางออกมันไม่มีทางแก้หรอหรือว่ามันเหมือนถูกกดดันอะรู้สึกอึดอัดแบบนี้ค่ะแล้วก็เกิดความย่อท้อได้ง่ายมากๆในเดือนนี้ต้นเดือนมาเนี้ย2วันอะเพื่อนๆอาจจะยัง บางคนอาจจะเจอแล้วแต่บางคนอาจจะยังไม่พบเจอก็ได้นะ อาจจะมีความรู้สึกว่าเอ้ยประชดอยากลาออกแม่งไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะหรือแบบว่าไม่เอาละไม่อยากทำละโปรเจกต์นี้ยอมแพ้อย่างเงี้ยจะอยู่ดีๆก็จะเซนซิทีฟขึ้นมาซะงั้นน่ะนะคะก็ระวังหน่อยแล้วกันในเรื่องการเงินเองอ่ะในเดือนนี้การเงินก็ไม่ได้ดีนักหนาต้องพูดตรงๆว่ามันก็ไม่ได้มีไพ่เหรียญอะไรมามากมายเหรียญก็คือเนี่ยไพ่ใบเนี้ยนะก็ไม่ได้ว่าอู้ฟู่อะไรเพราะฉะนั้นการจับจ่ายใช้สอยอาจจะต้องระวังอาจจะมีรายจ่ายที่พุ่งเข้ามาอย่างไม่ทันได้ตั้งตัวก็ได้เป็นเรื่องที่มันแบบเสียๆหน่อยอย่างเช่นว่าเราไปทำของพังเราไปทำ อะไรที่มันต้องรับผิดชอบอ่ะอาจจะต้อง รอบคอบนิดนึงนะคะรอบคอบหน่อยมีสติหน่อยนะดูแบบช่วงนี้พฤษภอาจจะหลุดลอยอย่างว่าเหมือนแบบไม่ค่อยกระตือรือร้นแบบนี้ก็ได้นะคะใช้ชีวิตเรื่อยๆแบบเป็นน้ำไปหน่อยนะ ก็ โอเคดูแลตัวเองให้ดีแล้วกันทีนี้มาในเรื่องของความรักบ้างเอาคนโสดก่อนเลย วางนี้ก่อนนะ คนโสดพฤษภเป็นไง พฤษภนะ บางคนอาจจะเป็นกลุ่ม LGBTQ ได้เหมือนกันนะคะ กลุ่ม LGBTQ ก็คือที่รักเพศเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้เหมือนกันว่าจะเป็นคนในกลุ่มนี้ได้นะคะ หรือเป็นเพศหญิงเพศชาย ก็ได้เหมือนกันนะ แต่ว่ามันก็มีไพ่ที่บ่งบอกถึงเป็น LGBTQ ออกมาได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ดูแล้วเหมือนเรารู้สึกว่าไม่รู้จะเอาไงต่อกับความสัมพันธ์นี้มันเหมือนกับไม่ได้ไปไม่ถึงมีความสุขไหมก็มี แต่ทำอะไรได้มากกว่านี้ไหมก็มองว่าอาจจะยังไม่ใช่ อาจจะยังไม่ได้ ยิ่งเราเร่งรีบอยากได้ความชัดเจนน่ะ ยิ่งกลายเป็นเหมือนฆ่าตัวเองยังไงก็ไม่รู้อะนะคะ เหมือนไพ่เขาบอกให้เรา free yourself ก่อน อย่าเพิ่งไปคาดหวังอะไรอะ flirt อะมี flirt มีฮันนีมูนออกมา บางครั้งการ ปฏิสัมพันธ์ การมีเขาเรียกว่าอะไรเดียเหมือนกับชวนไปเที่ยว ชวนไปกินข้าว คือได้อยู่ใกล้ชิด ได้พูดได้คุยเท่านี้ก็มีความสุขแล้ว แต่ถ้าเราแบบเร่งอยากจะขอความชัดเจนอะไรเงี้ย อีฟมองว่ามันอาจจะไม่ใช่ในเวลานี้นะคะ โดยเฉพาะกับกลุ่มที่เป็น LGBTQ บางทีมันอาจจะเหมือนกับ เป็นไปได้นะว่าเราไปแอบชอบ ไปแอบชอบเขา แต่เขาอาจจะไม่ได้เล่นด้วยอะไรเงี้ยนะ คนโสดอีฟมองว่ามันไม่ได้เป็นโสดสนิทกริบขนาดนั้น คืออาจจะมีคนในใจ แต่ว่า ขยับความสัมพันธ์ไม่ได้ หรือว่ามันยังติดอยู่ ติดบ่วง ติดภาระอะไรบางอย่างที่มันแบบข้ามเส้นไม่ได้ บางคนเป็นเพื่อนกัน หรือบางคนอาจจะ อย่างที่บอกไปมันเป็น LGBTQ แล้วเราอาจจะแบบ สมมุติว่าเราเป็นแต่เขาอาจจะไม่ได้เป็น ออกแนวแบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวทีนี้ดูเพิ่มให้หน่อยว่า อ้าว แล้วความสัมพันธ์จะเป็นยังไงต่อไป ถ้าตอนนี้เป็นประมาณนี้นะ 7ถ้วย โอ้ย เราจะเว่นเวอร์มากเลยนะในเดือนนี้ พอหน้าหนาวนะ ทุกคนมันจะเป็นอัตโนมัติ หน้าหนาวมันจะมาพร้อมความเหงา หรือว่าความเหงามาพร้อมความหนาว อันนี้ไม่รู้นะ แต่เราจะรู้สึกเว่นเวอร์ เราจะเพ้อเจ้อ เราจะเพ้อฝัน เราจะเครียด เราจะแอบส่องแอบมอง อยากจะสนใจเขาเป็นพิเศษมากเลยกับความสัมพันธ์เนี้ย คือต้องเปิดเพิ่มให้หน่อยว่าเรายังไงดีนะ ไพ่บอกอะไรได้บ้าง Soulmate Religion Factor Romantic Feeling เคลียร์คำว่า Soulmate ก่อน Soulmate อะมันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเป็นคู่ที่ลงเอยแต่งงานเป็นแฟนกันเสมอไป บางทีมันเหมือนคนที่เข้ามาเพื่อทำให้เราเติบโตขึ้นทางความคิดทางความรู้สึกทำให้เรา เขาเรียกอะไรพัฒนาตัวเองไปในจุดที่ดีขึ้นแบบนี้ค่ะ แต่มันไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องสมหวังนะเนี่ย อ่านไปแล้วก็อย่าไปเสียใจ อย่าไปอิน อย่าไปซีเรียสว่าสรุปความรักไม่สมหวังหรอ หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ คืออยากจะบอกว่าการที่เราเหมือน pause ความรู้สึกตรงนี้ไว้แล้วรักษาความรู้สึกที่เหลือ เข้าใจไหม pause ความรู้สึกตรงนี้คือความสมมติว่าคนคนนั้นเป็นคนที่รักไม่ได้นะ มันเป็น religion factor นะจะหมายถึงไปบางกลุ่มนะ ไม่ได้พูดถึงทุกกลุ่ม บางกลุ่มอาจจะเป็น เช่นอะไรอะครูนักเรียน เพื่อนสนิท อะไรอีกอะมีหน้าตาทางสังคมเข้ามาเกี่ยวข้องหรืออะไรมีความต่างกันเยอะอะค่ะ มันเลยเป็น romantic feeling ไม่ได้นึกออกไหมถ้าเรา pause ความรู้สึกตรงนี้ไว้แล้วมีแต่ความปรารถนาดีมอบให้กับเขา มันก็อาจจะดำเนินต่อไปได้เป็น3ถ้วยอะก็เรายังรักษากันได้เป็นเพื่อน เป็นคนรู้จักได้อยู่นะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราลงเล่นในความสัมพันธ์นี้ อยากจะพยายาม flirt อยากจะพยายามได้ความสัมพันธ์นี้ในเชิงชู้สาวเท่านั้น อีมองว่ามันก็อาจจะต้องเก็บไว้ในใจแบบนี้แล้วอาจจะเขาเรียกว่าอะไรเหมือนมันแสดงออกไปเต็มที่ไม่ได้ หรือสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์นี้มันก็จะเหมือนแบบ มันเป็นความสัมพันธ์เหมือนถูกหักหลังอะมันเป็นไปจะบอกว่าเป็นไปไม่ได้มันก็ดูใจร้ายไป แต่ว่า มันเหมือนมันลงเอยกันยากอะใช้แบบนี้แล้วกัน มันต้องแอบส่องแอบมองได้แต่แอบปลื้มไป ไม่งั้นความสัมพันธ์นี้มันก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะจบลงไปเลย เป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนอาจจะคอมเมนต์ว่าไม่ชอบวิธีการอ่านค่ะ อ่านไม่โลกสีชมพูเลยอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะบอกว่าอย่างที่บอกไปแหละ บางทีความรักมันก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องลงเอยด้วยการเป็นแฟน เป็นคนรักเรามีกันในชีวิตเราช่วยเหลือเกื้อกูลกันแบบเนี้ยมันก็โอเคแล้วนะ ในบางความสัมพันธ์ เป็นกำลังใจให้กับคนโสดแล้วกันนะ มันยังต้องมีคนอื่นเข้ามาอีกแหละนะคะ ไพ่7ถ้วยเมื่อกี้มันอาจจะหมายถึงมีใครเข้ามาอีกเยอะแยะมากมายก็ได้ เพราะฉะนั้นลองเปิดใจให้กับคนอื่นๆบ้างก็ได้นะทีนี้ไปดูความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนกันบ้าง ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็ดูเงียบใส่กันนะคะ แล้วก็หรือบางคนถ้าไม่ได้เงียบใส่กันก็ไม่ได้แสดงออกให้มันชัดเจนว่าต้องการกันในชีวิตในลักษณะแบบไหนเนี่ย free yourself ออกมาคล้ายๆกับอันเมื่อสักครู่นี้เลยที่เป็นคนโสดอะนะ หมายถึงว่ามันอาจจะแบบถึงเวลาที่เราจะต้องปลดปล่อยตัวเอง ถ้ามันเข้ากันไม่ได้จริงๆ ปัญหามันเยอะจริงๆอะ ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องหยุด ต้องเดินจากไป ต้องพอสไว้อะไรแบบเนี้ยนะ คืออีฟอาจจะอ่านหลายๆคลิปว่ามันขึ้นอยู่กับเจตจำนงของเรา สมมุติว่าบางคนน่ะเขามีกำลังในการทนไหวในความสัมพันธ์ที่โคตรจะ toxic นึกออกไหม มันก็ไม่ได้ผิดที่เขาจะทนอยู่ แต่สำหรับบางคนบอกว่าเฮ้ยฉันเหนื่อยมากเลยแล้วมันไม่ไหวนะ ความสัมพันธ์นี้ไม่ชัดเจนทะเลาะกันตลอดเวลา มีแต่การเปลี่ยนแปลง มีแต่ปัญหาแบบนี้ค่ะ แล้วก็พอมีปัญหาที่ก็ไม่คุยกันประชดกันหรืออะไรก็แล้วแต่ whatever เราสามารถเดินออกมาได้ เราต้องเลือกที่จะรักตัวเองก่อนนะคะ ไพ่เขาก็เลยบอกว่าให้ free yourself เนี่ยนะ มีไพ่ free yourself ขึ้นมา แล้วก็มี tower นะ แต่สำหรับบางคู่ที่บอกว่าไม่นะคะ ก็ยังรักกันดีนะ ความสัมพันธ์ยังดีอยู่นั้นแปลว่าให้ระมัดระวังเรื่องการทะเลาะกันนะ การทะเลาะกันรุนแรง การบอกเลิกกันแบบไร้สาระ อย่าหาทำ อย่าหาพูด อย่าบอกเลิกแบบเอะอะบอกเลิกอะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นเลิกจริงๆ ประมาณนี้ เดี๋ยวทีนี้ไปดูความรู้สึกของคนที่เราดีลกับเขาอยู่หน่อยนะ เขารู้สึกยังไงนะ จริงๆเขาถ้าเราเหนื่อยเขาก็เหนื่อย <laughs> แล้วก็บางความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะซับซ้อนหน่อยค่ะ ต้อง make sure นะว่าเขาคุยกับเราคนเดียวหรือเปล่า เพราะบางกรณีอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาไม่ได้คุยกับเราคนเดียวเนาะ แล้วเขาก็ เหมือนกับ พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงนะ สมมุติว่าถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่อยากไปต่อเขาเองก็อาจจะรู้สึกในเวเดียวกับเราว่าไม่อยากไปต่อ หรือถ้าเราเองก็คุยกับหลายคนเขาเองก็อาจจะคุยกับหลายคนเหมือนกัน เหมือนเผื่อเลือกเผื่อใจกันไว้แบบนี้ค่ะ แต่จริงๆแล้วถ้าอ่านให้ลึกลงไปอีกก็เห็นว่าจริงๆแล้วอะเรามี plan หรือเขาเองอะนะ มี plan มีความฝันที่อยากจะ เหมือนให้เราอยู่บนเส้นทางของกันและกันน่ะ ไม่ว่าจะใน status หรือสถานะไหนการมีกันและกันมันมีความสุขมากยิ่งกว่า ประมาณนี้ นะคะ เอาล่ะเป็นกำลังใจให้นะ สุดท้ายแล้วสำหรับคนมีคู่ สำหรับคนมีคู่นะ ช่วงนี้อาจจะติดกันแจไปหน่อยนะคะ หรือว่าอาจจะมีความรู้สึกเขาเรียกอะไร 18 บวก เยอะไปหน่อย ลุ่มหลงมัวเมากันมากเกินไปหน่อย หรือแบบตามหึงหวง เป็นเรื่องหึงหวงแบบนี้กันก็ได้ค่ะ ต้องให้อิสระกันและกันบ้าง ไม่งั้นก็จะเกิดเรื่องทะเลาะกัน แต่อีฟมองว่าอาจจะยังไม่ถึงเลิกรานะ สำหรับคนมีคู่เนี่ย และถ้าคบกันมานานแล้วก็อาจจะไม่ได้เลิกกันง่ายๆ แต่มันอาจจะมีโมเมนต์งอน รู้สึกไม่อยากพูดด้วย เบื่อขี้หน้า เหม็นขี้หน้า <laughs> อะไรแบบเนี้ย เป็นไปได้ค่ะ ก็ต้องใช้ความพยายามในการทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน รู้จักให้อภัยกัน สำหรับคนมีคู่เนี่ยไม่ค่อยน่าเป็นห่วงมาก ก็ดูแล้วทะเลาะจุกจิกเหมือนคู่ทั่วๆไป นึกออกไหม ทีนี้เดี๋ยวลองไปดูความรู้สึกหน่อย ดูแล้วเขาน่าจะพยายามวางแผนนะ ทำอะไรให้มันดีขึ้น อะไรที่มันเคยผิดพลาด อะไรที่มันเคยไม่ดีเนี่ย เขาคนเนี้ยก็พยายามที่จะแก้ไข แต่บางทีเขาอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ ดีดตัวแรงขนาดนั้นอะ คือค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ เพราะเขาได้ไพ่8เหรียญ 8เหรียญแปลว่าการค่อยๆทำ ค่อยๆปรับเปลี่ยน คือ บางลักษณะนิสัยอะนะ มันอาจจะไม่ได้สามารถเปลี่ยนได้ทันทีอะ มันต้องค่อยๆเปลี่ยน ค่อยๆปรับอย่างเงี้ยค่ะ แต่ดูแล้วจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะ เราได้ไพ่2ถ้วยด้วย แปลว่ายังมีความรักที่ดีต่อกัน มีความมั่นคงกันอยู่เยอะ บางคนอาจจะมองหาโอกาสในเรื่องของการแบบ ไปเที่ยวแบบนี้ก็ได้นะ ไปต่างประเทศหรือเดินทางไกลต่างจังหวัดแบบนี้ก็ได้ค่ะ ความรักสำหรับคนมีคู่ถือว่าโอเคอยู่ก็สู้ๆนะ ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีแล้วกันค่ะ สุดท้ายแล้วก็ขอฝากช่อง IG ไว้ด้วยนะคะ ชื่อว่า starguidance.tarot จะมี ดวงรายวันให้อ่าน มี pick a card ให้เล่น ซึ่งช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่ แล้วก็มีรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ หลายๆคนอาจจะแบบก็ทักไปแล้วบอกว่าไม่มีคิวเลยนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้อีฟทำหลายอย่างมาก ทั้งตัวช่อง YouTube เอง ทั้งดวงรายวันเอง แล้วก็ อะไรอะดูดวงอย่างเงี้ย คืออีฟจัดเองทั้งหมด เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะโหลดแล้วก็ช้านิดหน่อยนะคะ ก็ยังไงก็จะพยายามปรับปรุงให้ดีขึ้น สามารถคอมเมนต์นี่เขาเรียกอะไรแนะนำติเตียนได้แต่อย่าแรงมากนะคะ หมอดูขี้เสียใจนะคะ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้นะ ถ้าใครรู้สึกว่าพลังงานไม่ดีเลยทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ ก็มันอาจจะไม่เกิดขึ้นกับเราก็ได้ อีเป็นกำลังใจให้นะ ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีสำหรับทุกคนค่ะ บ๊ายบาย